วันนี้ทีมงานโฟทีเดินทางมาที่ชุมพรอำเภอท่าแซะนะครับมาพบกับเกษตรกรผู้ทำสวนทุเรียนนะครับในอดีตต้องบอกเลยว่าประสบภาระปัญหาหนี้สินมากมายใช้ปุ๋ยใช้ยาเยอะปีหนึ่งหลายแสนเดี๋ยวเรามาฟังจากปากเจ้าของสวนโดยตรงนะครับครับคุณลุงสวัสดีครับครับคุณลุงชื่ออะไรครับแนะนำตัวกับผู้ชมครับชื่อนายสนั่นสูงห้างว่า บ้านเกิดอยู่ที่อำเภอสตดึกบุยลมผมย้ายมาอยู่ชุมพรนี่พศ2อ1 5นอผมเลยมาสร้างสวนสร้างสวนอยู่ท่าแซะเนี่ยตกก่อนผมใช้แต่เคมีมาตอนมาใช้โพทีนี่ประมาณได้สักจะเข้าปีพอดีแหละตั้งแต่ปีที่แล้วครับมีคนมนม่นำมาใช้ผมก็ทดลองดูผมผมอยากทดลอง<ต>ผมอยากอลองของตอนตอนที่คุณลุงตัดสินใจใช้เนี่ยสภาพต้นทุเรียนของคุณลุงเป็นยังไงครับโซมครับโซมมากมากเลยโซมจากอะไรครับมันก็เขาใส่ ใช้สารเคมีก่อนผมให้เขาทําแบบเปรเซ็น่ะอ๋อ,อ,อก็คือจะมีทีมมารับจ้างทาท,<ะ>ทาราดสารเอาทุเรียนออกไปเต็มที่แล้วก็<ะ>แบ่งแบ่งกําไรกันแบ่งกาไรกันในอดีตที่คุณลุงใช้สารเคมีเนี่ยบรรยากาศในสวนเป็นไงมีกลิ่นเหม็นตลอดไหมสารเคมีมันจะเหม็นครับมันจะมีก,มมกลิ่นเราเดินเข้ามามันก็มีกลิ่นมันก็มันจําเป็นก็ไม่อยากใช้แต่จำเป็นก็ต้องใช้เพราะว่าถ้าไม่ใช้เราก็ไม่ได้อะไรเลย,เลย แล้วลุงที่บอกว่าเป็นโรคไฟท็อปลงเนี่ยลุงก็ใช้เคมีตามที่เขาแนะนํามาตลอด20กว่าปีเลยแล้วมันหายไหมครับมันก็ไม่หายมันก็มันก็มีเลยเพราะฉิผมมันอยู่งั้นแหละพอหลังจากนั้นมาผมโอ้ไม่ไหวแล้วโสมผมก็ใช้ยาใช้มาประทางประเทามาพอดีผู้ชีมาเออมานี่มาฉีดเลยฉีดทั้งหมด16บหกไลน์เลยมั้ยอันนี้สิบไร่เนาะครับฉีดหมดเลยหยิบกี่ร้อยต้นเลยมันร้อยสองร้อยนี่แหละของคุณลุงวิธีใช้ผสมฉีดฉีดยังไงครับผมก็อันนี้สองซอง อ่าครับสองซองแล้วก็ตัวนี้ครึ่งสองซองตัวนี้ครึ่งลิตรครับผมฉีดวันแรกปุ๊บฉีดเสร็จผมจะเอาเอาตัวดาอ่าตัวดํานี่ก็ครึ่งไปตัวนี้ก็สองซองฉีดดินอ๋อเอาฉีดดินแล้วก็ฉีดลำต้นด้วยใช้โฟทีกับเรสฉีดที่ใบพอฉีดครบเสร็จปุ๊บมันออกมาก็ใช้โฟทีสองซองกับแบคครึ่งลิตรฉีดลงดินรอบคนเลยรอบคนแล้วก็ฉีดลำต้นด้วยหลังจากลุงฉีดไปแล้วเนี่ยฉีดกี่ครั้งถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงครับ ผมก็ฉีดสองครั้งสองครั้งสามครั้งแล้วยอดมันจะออกอจะอจะออกยอดอ,ออกใบใหม่แล้วมันออกแต่ใบอย่างเดียวไม่ลงูงโอ้ยออกต่ใบออกลูกด้วยออกดอกด้วยเต็มไม่หมดเอาออกมันไม่หมดที่ลูกนี้สมัยก่อนคุณลุงใช้ปุ๋ยใช้ยากี่แสนครับปีทุกปีผมจะใช้ใช้ต้นทุนลงในสวนนะเป็นสี่ห้าแสนนั่นแหละปีหนึ่งต่อปีนะแล้วก็ได้ก็ปีละสองล้านไม่ถึงสามล้าน มาใช่โพธิ์มาก็มาใช่โพธิปีนี้ผมว่าค่าต้นทุนก็ประมาณไม่เกิน 2, สองแสนทั้งทั้งค่าปุ๋ยค่านี้ด้วยรึดแสนกว่าๆนี่แหละ <t> <ส>ผลลัพธ์จะออกมาไม่ต่ำกว่าปีนี้ตก็ไปสามล้านสี่ล้านลดค่าป <t> ุ <t> ๋ยค <t> ่ายาจากสามสี่แสนมาเหลือแสนแสนนิดนิด ใช้4ฟทีประมาณ5 6 0 0 0 0 0ืถ้าจะใช้อีกรอบหนึ่งกลับเป็นว่ารายได้ที่เห็นเนี่ยได้มากกว่าเดิมไม่ใช่หลักแสนนะครับสูงกว่าเดิมเป็นล้านเป็นล้าน <Wow. S 2> คุ้มไหมฮะโอ้เกินคุ้มครับฝากบอกท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับว่าตั้งแต่คุณลุงตัดสินใจใช้4ฟทแล้วเนี่ยคุณลุงประทับใจสุดๆอย่างไรบอกท่านผู้ชมทางบ้านเลยครับมาใช้ในตัวนี้ผมลดต้นทุนเยอะแล้วก็มีกาไรเยอะแล้วก็นี่สินผมก็ว่าไม่มี หลังจากผมมาใช้นี่แหละผมบอกว่าปีนี้ผมจะไม่ไม่เป็นหนี้ใครปีนี้คุณลุงยินได้เพราะคุณลุงเห็นผลผลิตแล้วว่ายังไง4ล้านแน่นอน <Yeah. S 2> วันนี้ทีมงานโฟร์ทีขอขอบคุณคุณลุงสนั่นอีกครั้งค,ครับขอบพระคุณครับ,รบวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ,รบสวัสดีครับ